ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ครับผมตอนนี้ก็ได้มี patch OTA นะฮะล่าสุดมาแล้วนะครับ ก็คือจะมาในวันที่ 27 มิถุนายน แต่ถ้าเป็นเวลาเราก็คือ จะมาในวันที่ 28 มิถุนายนนั่นเองนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า OTA ล่าสุดเนี่ยเราได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับ meta game เลยนะฮะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้เห็น deck ที่หลากหลายมาเจอกันเป็น meta ที่สุดยอดมากๆ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็มีการ์ดใบหนึ่งครับผมที่ประสบความสำเร็จมากเกินไปนะก็เลยจะรอ nerf ใบนั้นนั่นแหละก็คือใบแรกใน patch เลยนะฮะแล้วก็จะมีการ buff การ์ดที่แบบไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยนั่นเอง มา ดูกันที่ใบแรกผมเป็น Angela นะผมจากเดิมเนี่ย2-0ถ้าเราเล่นที่ Angela จะบวก2ใช่ไหมตอนนี้ก็โดนไปเรียบร้อยครับผมกลายเป็น2-3ถ้าเล่นจะบวก1แทนนะครับ เขาบอกว่าเป็นครั้งหนึ่งที่เราได้เห็น deck ของ Angela เนี่ยมีส่วนเยอะมากใน meta game เลยในบางสัปดาห์เนี่ย Angela คือแบบครอง meta ไปแล้วกว่า 20% เลยนะครับ ก็คือมันเยอะเกินไปนั่นแหละ ก็ถ้า deck มันไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะแล้วไปไงแต่ว่าสักพักนึงเนี่ยการ์ดแบบ Angela เนี่ยก็ได้มารวมกันแบบแทบจะเป็น deck เดียวกันเลยนะแค่เปลี่ยน combo หรือเปลี่ยนการ์ดใน deck เล็กน้อยอย่างเช่นอนาฮิลัสหรือเซนทรีหรือดาร์คฮอคอะไรแบบนี้ ก็คือ เขาก็ไม่ชอบอะไรที่เห็น Angela เยอะเกินไปนะโดยครั้งนี้เนี่ยเขา nerf โดยการที่เขาใจกว้างมากขึ้นกว่าครั้งก่อนนะ คือเราชอบที่เห็น Angela เป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่เก่งขนาดนี้ก็เลย nerf แบบนี้นั่นเองเพราะว่า Angela เนี่ยอย่างน้อยเขาก็เป็นการ์ดที่ช่วยให้เหล่าคิตตี้เจฟหรือน็อกเทิร์นให้เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองก็เลยเลือกที่ nerf Angela เป็นแบบนี้นั่นเองครับผม โดยส่วนตัวผมว่า Angela โดน nerf ก็สมควรแล้วนะเพราะว่าใช้กันเยอะมากๆนะคิตตี้ไพน็อกเทิร์นเจฟใช้กับ Angela ง่ายมากเกินไปทำให้เขาเก่งเกินคอร์ส2เนี่ย ก็คือให้เขาเก่งพอกับทีน่าก็ได้เผลอๆทีน่าจะโดนด้วยก็ได้ไม่แน่ครับผม ก็มาต่อกันที่การ์ดใบต่อมาดีกว่าครับต่อไปก็จะ buff รัวๆแล้วนะที่ผมอ่านคร่าวๆครับ ใบต่อมาเป็นเฮอร์คิวลิสนั่นเองครับผมถูกปรับจาก 4-7 เนี่ยให้กลายเป็น 3-4 นะ คือ power ลดแต่ว่าคอลดด้วยผมว่ามองว่า buff นะ เขาบอกไว้ว่าเขาได้มีการเปลี่ยนเกี่ยวกับ Mechanic Move เนี่ยในเมื่อไม่กี่ week ที่แล้วนะคือไม่สัปดาห์ที่แล้ว ก็คาดหวังว่า Phoenix Force เนี่ยให้แสดงผลแบบดีมากขึ้นนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย มีการ์ดบางใบที่แย่ลงนะในแพ็กเกจ Move ครับจึงได้ปรับปรุง Hercules ในสัปดาห์นี้ เพื่อให้ Move เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ Hercules เป็นคอร์ส3ด้วยก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่น Hercules ได้ไวขึ้นนะ ก็เอาจริงตั้งแต่ Hercules ออกมาเนี่ยคนก็ไม่เล่นเลยนะ คือต่อให้เป็น 4-7 เขาก็เล่นกันน้อยมากๆอยู่แล้ว ก็ลองมาดูกันว่า 3-4 เนี่ยเขาจะเล่นได้ดีขึ้นไหมนะเพราะว่า mechanic ของ Hercules เนี่ยยิ่งเล่นได้ไวเขาก็ยิ่งเก่งนั่นเอง ผมว่าผมน่าจะลองดูนะ Hercules 3-4 น่าจะเก่งขึ้นแหละผมว่าใช้ได้เลยนะ โอเคครับใบต่อมาเหมือนจะเป็น Kingpin นะฮะ Kingpin เนี่ยมีการปรับครับผมจาก 2-3 ให้กลายเป็น 1-2 ให้กลายเป็นคอร์ส1นะแต่ความสามารถเหมือนเดิมครับผมเขาบอกว่า Kingpin เนี่ยมีผลกับการเล่น move ค่อนข้างมากนะแต่ว่า อาจจะยังไม่มากเท่าที่ควรหรือเปล่าเขาก็เลยแบบปรับคอร์สนิดหน่อยครับทำให้ Kingpin เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะเพื่อให้ turn อื่นๆเนี่ยเราไปเล่นการ์ดใบอื่นที่แบบ move การ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะอย่างเช่น Arrow หรือว่า Stegron อะไรแบบเนี้ยก็เลยลด cost Kingpin ขึ้นมาให้ใช้ง่ายขึ้นนั่นเอง ผมคิดว่าก็ดีนะเพราะว่า Kingpin มันเก่งที่ความสามารถอยู่แล้วยิ่ง cost ต่ำก็ยิ่งเล่นได้ง่ายขึ้น Stegron หรือ Arrow ก็จะใช้ง่ายขึ้นด้วยนะอย่างน้อย turn 6เนี่ยเราก็ Kingpin Arrow ได้นะอย่างน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันเพราะแพ็กเกจ Move มีการปรับ ทั้ง Hercules แล้วก็ Kingpin เลย แล้วใบต่อมาครับก็เป็น Miles Morales ด้วยครับได้ buff อีกแล้วครับจาก 45 เป็น 46 ก็ลดเพิ่ม power ให้มัน1ครับผมโดยเขาให้เหตุผลว่า ใบสุดท้ายในแพ็กเกจ Move ที่รับการ buff ก็จะเป็น Miles Morales ครับ ไม่มีอะไรพิเศษมากเกินไปนะเพราะว่า อาจจะปรับ power Miles Morales หน่อยให้กลายเป็น 46 เป็นการ buff นิดหน่อยครับผมอาจจะไปขัดขวางของ Cerebro 5 ก็ได้แต่ว่า Cerebro 5 เนี่ยไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่อยู่แล้วก็เลยแบบไม่แคร์เท่าไหร่นะ เขาจึงหวังว่า Miles Morales เนี่ยจะมีบ้านใหม่ที่ดีกับเขา ก็จริงนิดเดียวมันแค่ 45 เป็น 46 ผมว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลให้คนอยากเล่น Move มากขึ้นนะ แต่เอาไงมันก็เก่งขึ้นแน่นอนแหละในการ buff 1 power ตรงนี้ เพราะว่าแพ็กเกจ Move ก็ buff มาถึง3ใบเลยนะ อาจจะดูดีก็ได้นะแค่1 power แต่ใบอื่นเขาก็ได้ buff ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็มาต่อใบต่อมาเลยครับผมเป็น High Evolutionary นั่นเอง buff จาก 44 เป็น 46 ความสามารถเหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่า deck High Evo เนี่ยไม่ได้แบบเก่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะโดนแบบ down ลงมา downgrade ลงมาเขาก็บอกว่าการ buff เนี่ยก็ไม่ได้หวังว่าจะทำให้ High Evo เนี่ยกลับไปจุดสูงสุดเหมือนเดิมหรอกแต่ก็มีที่ว่างพอที่เขาจะ buff เพิ่มให้นิดหน่อยนะครับ เอาจริง High Evo เนี่ยเป็นใบที่ขึ้นมือเราก็ไม่อยากเล่นอยู่แล้วไงการที่ buff ให้มาให้ 44 เป็น 46 เนี่ย ผมว่าก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยต่อให้แบบบนมือเรามี High Evo กับ Sunspot อยู่บนมือเลย turn 4อยากเล่นอะไรมากกว่ากันก็ต้องอยากเล่น Sunspot เพราะว่าเราเหลือจี้ได้แต่กรณีนี้เนี่ย High Evo ได้ buff เพิ่มเนี่ย46 ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรแล้วอาจจะทำให้แบบมือเราเน่าน้อยลงแล้วกันนะ High Evo ตอนนี้นะครับแล้วใบต่อมาก็เป็น Nick Fury นั่นเอง buff จาก 45 เป็น 46 ความสามารถเหมือนเดิมนะครับบอกไว้ว่า Nick Fury เนี่ยไม่ได้รับความนิยมมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีพื้นที่พอให้ปรับ power เพิ่มได้นะโดยที่จะไม่รบกวนความสามารถเพราะว่า Nick Fury เป็นการ์ดที่เสก drop 6ใช่ไหม การที่ตัวเองเก่งขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสามารถอยู่แล้วนะแต่ 45 46 เนี่ย1 power เขาก็คิดว่าช่วยนิดเดียวละมั้ง เขาอยากจะให้ Nick Fury เนี่ยเป็นการ์ดที่เติมมือเล่นต้นเกมได้ค่อนข้างดีไง จึงได้ buff จาก 45 เป็น 46 ขึ้นมาฮะ จริง Nick Fury ก็ไม่เห็นไม่แปลกผมว่าเพราะว่าใน meta เนี่ยโลกิหรือไดโนก็ไม่ค่อยจะเห็นกันอยู่แล้วนะถ้า deck พวกนั้นไม่เก่ง Nick Fury ก็ไม่เก่งแหละ แต่การ buff 1 power มาผมว่าไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอกแต่ก็สักนิดนึงอ่ะอย่างน้อย buff ก็คือ buff อ่ะ แต่ผมว่ามันก็อยู่ที่เดิมนะเอาจริงแล้ว และใบสุดท้ายในแผนนี้นะครับก็คือ Alioth นั่นเองได้รับการ buff จาก 68 เป็น 60 นะครับ เขาให้เหตุผลว่าท้ายแต่ว่าท้ายสุดเนี่ย Alioth ได้ buff นะเพื่อเพิ่ม performance ของเขานั่นเอง เขาบอกว่าเราค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนะฮะก็คือเราจะไม่ปรับมากเกินไปเพราะว่าเขารู้ว่า กลัวผู้เล่นจะเจอกับการเจออาราวัตเยอะเกินไปเหมือนสมัยก่อนเนี่ยแบบการ์ดปิดเกมที่แน่นอนอะไรแบบนี้ แต่เขาคิดว่า 60 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ดีแล้วกับอาราวัตนั่นเอง เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้อาราวัตนะครับผมไม่ให้อ่อนแอเกินไปนำไปเล่น combo กับโอดินได้ อันนี้เขาเขียนไว้ แต่ผมว่าไม่น่า work กับเล่นกับโอดินมันได้แค่ rotation เดียวนะ แต่ก็ปิดเกมดีขึ้นนะผมว่า6ไป60 ก็แผนนี้ก็มีเท่านี้นะผมก่อนที่จากกันไปใครว่างๆรบกวนกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมผมไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ